สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้บ่าวท้าวออกนอกสถานที่ครับ มาทาง อ่าอิหยังวะรังสิตบ่ มาร้านนี้พี่น้อง มาร้านนี้ มาร้านนี้ นี่พี่น้อง เอาสิพาพี่น้องมากินอยู่ อ่าร้านสะแตกแดกตับครับพี่น้องมื้อนี้ไปหาอาจารย์อีทครับ อ่า หาอาจารย์อีทมาชิมอาหารเพิ่นโอ้ยคนหลายหลายเด้อพี่น้อง รถหลายขนาดเลย เออ รถหลาย เอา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 มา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 ทางพี่บ่ทันได้บอกเพิ่นเด้บ่ทันได้บอกเพิ่นเด้
สาวันใด
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับท่านรอแต่ว่า
<laughs> อาจารย์อิด
อ่ายินดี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 
อาจารย์โอ้ คนคือหลายเลยครับ คนหลายไหม
เอาหูว่าบ่าวท้าวมาก็เจ้ามาถ่ายนะ
เอ้า
<laughs> นั่งจักคนนี่จะจัดโต๊ะผมนึกว่าสิมา
นี่แหละครับ มีมีมีซ้ำนี่แหละครับ
นี่เนาะป่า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 
มามาพี่น้อง มาชิม มาชิมอาหารอยู่ อ่า ร้านสะแตกแดกตับนะครับมื้อนี้อยู่ร้านสะแตกแดกตับทางทางอ่ารังสิตนะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งข้างในนะครับ ไปกินข้างในว่าสิพากินหยังนะครับ พี่น้อง เอาไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับสแต็กโอ้ยพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ มาบอกอาจารย์อีทครับมื้อนี้
โอ้ยเนาะเป็นเกียรติเป็นสี
บรรยากาศบรรยากาศนี่บ่ได้อยู่ทุ่งนาเด้ครับมื้อนี้
<laughs> อยู่ไสครับ
มา อยู่อยู่ร้านสะแตกแดกตับ นี่นี่นี่มองนี่พี่น้อง
ครับ
นี่โอ้ใส่บะเขืออย่างดี
<laughs>
ร้านนี้ครับ ร้านนี้ต้องมาชิม
ครับ โอ
<laughs> อ่า
้
เห็นบ่พี่น้องผมมีเบอร์เบอร์โทรพร้อม เบอร์โทรพร้อม
<laughs> ครับ
มื้อนี้มาชิมฝีมืออาจารย์อิดครับ อยู่ทางร้านสะแตกแดกตับนะครับเอา
ครับ ก็
มีเพิ่นว่าเมนูเด็ดของร้าน
ก็
มี
ก็ได้ต้อนรับนั่นแหละครับกับกับพี่น้องสิมากินซอยจุอ่า
อ่า อ่าซอยจุ อันนี้อิหยังนี่
แกงเอ่ออ่อมน่องงัว
บ่แม่นอ่อมน้องเมียตัว
บ่ครับน้องเมียบ่มีครับ
อ่อมอ่อมน้องงัวครับพี่น้องอ่อมน้องงัวโอ้
ครับ ลาบเทา
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเสียวไปเพี้ยนบ่คือจั่งใดนี่
ครับ <laughs> คิดบรรยากาศคือยังแบบบ้านเฮาแหน่จักหน่อยซั่นนะครับ
อ๋อบรรยากาศบ้านๆร้อนๆพี่น้องร้อนๆ
ครับ ครับ
อันนี้คือ
ลาบเทา
ลาบเทาโอ้โหมีหอยบ่ครับนี่
บ่ได้ใส่หอยครับอาจารย์
หอย คือบ่ใส่หอย
ครับ <laughs> ว่าสิใส่หอยแครงนั่นบ่
มักแต่หอย ลาบเทาอันนี้
ต้มขม
ต้ม ต้มขม อันนี้
ซอยจุ๊ครับ
ซอยจุ แล้วก็
นึ่งปลา
นึ่งปลาลวกผัก ลวก
แม่นครับ
สารพัดผัก
แล้วก็อันนี้
นะครับ อันนี้หยังนี่
แกงไข่ผำนะครับ
แกงไข่หำ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> แกงไข่ผำโอ้ เอามาพี่น้องบ่าวท้าวมาทั้งที่ต้องมาชิมเมนูเด็ดของร้านนะครับอยู่ไสครับร้านอยู่ไส
อยู่ติดกับดรีมเวิลด์เลยครับทางเข้าดรีมเวิลด์เนี่ยอาจารย์ดรีมเวิลด์อยู่ข้างหลังนี่ครับเนี่ยอาจารย์มาเนี่ยเด็กน้อยกรี๊ดไปกรี๊ดอยู่เด้นี่
<laughs> อยู่ดรีมเวิลด์พี่น้องอ่าอยู่รังสิตบ่
คลองสาม
คลองสาม
นะครับ
อ่ารังสิตคลองสามนะครับพี่น้องมีโอกาสได้เข้ามาทั้งทั้งอ่ากรุงเทพกรุงไทยนะครับ
แม่นครับ ครับ
ผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่ข้างนอกรถบ่ติดครับพี่น้อง
เออ
อ่า เข้ามากินข้าวก่อนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานได้นะครับมา
ครับ
ห่วย มันแม่นบ่
โอ้สิบ่ถุงละคำบ่ครับอาจารย์นี่
มีติ๊บข้าวบ่
สิบ่กินถุงละคำบ่นี่แหม
มีติ๊บข้าวบ่ ผมขอติ๊บข้าวแหน่
เอา <laughs> ว่าคันกินถุงบ่ได้อรรถรสแม่นบ่ครับ
โอ้ เออ นี่ๆๆ
อ๋อ โอ
เออ โอ้
เอาติบข้าวมานำพุ่นตั่วหนิ
้ยมันต้องพี่
แม่นร้อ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 น
พี่ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆเบิ่ง
นึ่งไว้ท่านั่นล่ะแกล้งเพิ่นซื่อๆผมสิลองว่าบ่าวท้าวเพิ่นสิกินข้าวนี่จากถุงได้บ่
เออ โอ้
อรรถรสบ่ได้เนาะ
ก็คือมัน มันสิ
มันบ่ได้ปั้น
มันเหนียว มันบ่ได้ปั้น เอาไว้ไส เอาไว้นี่เนาะ ได้บ่
ได้เลยครับอาจารย์เอานี่
มันสิตั้งไว้ไส พี่น้องสิบ่เห็นกับข้าวเดะ
เอาได้ๆๆข้างๆก็ได้ครับ เอาอันนี้ข้างอาจารย์นี่ก็ได้เออ
เออเอาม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 าพี่น้องมา
เออ เอา
มาลงมือพี่น้อง เอา
เอา
ดนๆ บ่แม่นดนๆ เทื่อแรกมาเยี่ยมมายามเพิ่น เพิ่นไป
ขอบคุณอาจารย์หลายๆ
เพิ่นไปหาบ่าวท้าวสองเทื่อแล้วนะครับ
ครับ
บ่าวท้าวมาเยี่ยมมายามเพิ่นก่อนจักเทื่อ
ปกติบ่ออกจากบ้านเดะเนาะ
เออ บ่ออกจากบ้าน มื้อนี้มีโอกาสพา
ครับ
ภรรยา พาสาวสีมารับปริญญาทางกรุงเทพ
โบ๊ย ธรรมดานะ ยินดียินดีขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่เนาะอ้ายเนาะ
ขอบคุณครับ ใบที่สอง
ป๊าดใบที่สองแล้ว
ใบที่สองครับ เอามาบ่เว้าหลายอย่าห่าง
มา ครับอาจารย์ เอาเอาเอาเลย
โอ้ย โอ้ย ข้าวคือร้อนแท้ เอา
อาจารย์จัดโลด ทางนี้กินซุมื้อ
เบิดแล้วครับ เบิดนี่พาน้องไปเล่นวัด
แม่ง
มาโอ้ยร้อนคัก
อันไหนบ่อันนั้นอาจารย์ปรุงเอาเด้อ เพราะว่าผมก็บ่รู้ว่า
ฮะ
ผมก็อาอาจารย์อาจสิมักรสจัดรสอันนั้นแต่ว่าอันนี้
โอ
เราก็เฮ็ด้แบบบ้านๆไว้เบิ่งแล้วแต่อาจารย์
ความแซ่บ เบิ่งผมสิลองตัวนี้เบิ่งก่อน
ครับ
โอ้
ช้อนเรานี่ช้อนบ้านเรานี่ก็ได้ครับ
พี่ๆๆ
อืม
ซดบ่แซ่บเลยตัวนี้ มัน มันบ่ มันบ่เต็มคำ
ครับ
ปื๊ด อ่อม
อ
โอื้
ม พี่น้อง
ควรบ่ควรแล้วแต่สิสุมตัวนี้แหม
ครับ
มันสิบ่ลวกลิ้นบ่ครับนี่ อื้อหือ
<laughs> มีฮอดเอาเข้าแล้วเอาออกใหม่ <laughs> บ่แน่ใจเนาะครับ
บ่ได้เดะคือหมายความว่าเอาเข้าไปแล้วมัน
ครับ
อืม อืม คุณดี คุณดี
ข้นแม่นบ่ครับ
นัว อืม นัวนัว
อันนี้แจ่วปลาแดก อันนี้จ้ำ
เอาลองเบิ่งแจ่วปลาแดกพี่น้อง โอ้ แบบ อื้อหือ ถึงรสถึงชาติปลาแดกอีหลี เอาเอา
ครับครับอาจารย์
โอเคครับ
เอาๆๆ โอ้
อืม เบิ่งชิมลาบเทาพุ่น พี่น้องมาอยู่กรุงเทพกรุงไทย มาอยู่ทางอั่น ใน ในเมืองเด้อ อยากกินลาบเทามานี่ครับ สะแตกแดกตับเพิ่น
บ่รู้ว่าสิถูกปากบ่เด้อพี่น้องเด้อ คันกินขนาดมานี่แล้วมันสิบ่จืดบ่
อืม อืม โอเค แซ่บเลย อืม อิหยังอีกบัดนี้ ไข่ผำบ่
ครับ
นี่พี่น้องเมนู
ครับ
บ่าวท้าวบ่เคย บ่เคยกินจักเทื่อเดะนี่ อันไข่ผำนี่ เบิ่ง บ่าวท้าวสิลองเบิ่ง
ลองเบิ่งครับ
มันเป็นแนวใดนี่ อืม พืช ไข่ผำติ
<laughs>
บ่เคย
แม่นบ่
อือ บ่เคย เบิ่งเบิ่งทรงสิร้อน
<laughs> ครับ
น่ะ ทรงสิร้อน บ่ซิมเลยกินโลดเนาะ
ครับ
อืม
แกงอ่อม
อืมแม่นแซ่บ
อ่อมบ้านเฮา
ใส่ใบอันนี้
ครับ
ผักอีตู่บ่
ผักอีตู่นำ
อืม อืมครับ เอา ขอเอาแบบผมเนาะครับเนาะ กินแบบผมนี่ล่ะ
นี่โอ้นี่แหละครับ
<laughs> ยุบจังซี่พี่น้อง
พี่ได้ของเพิ่น
ซิมตัวนี้แล้วก็สิซิมตัวนั้น
มันสิเข้ากันเนาะ
นั่น
อันนี้ต้มขม
ต้มขมบ่
มันสิต้มมันสิขมพอบ่บุอาจารย์ลองเบิ่งเด้อ
เอาบวงเอาบวงกันไหม
ครับ
เบิ่งพี่น้องโอ้ย
คน
พุ่นน่ะโอ้ อีหยังนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา โอ้หลายแฮงเด้มื้อนี้สิกินเบิดบ่มึงเหือแตกเหือแตน
มื้อนี้จะฟ้าวเมือเด้อจัดยังมาให้หลายเถอะเด้ จัดแนวแก้คาวอาจารย์เพิ่นก็บ่กินพี่น้องเพิ่นบ่กินแนวแก้คาวเลยเด้
กินบ่ได้
อืมกินบ่ได้คือว่าโตเพิ่นสีแดงขึ้นคือคือปลาแซลมอนนี่ว่าซั่นคนเลือดลมดีเนาะ เลือดลมดี
อืม
ยายโจ้บ่มาเดินงานเนาะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาหรอก
อืม
มึง เบิ่งเด้อ บ่าวเฒ่าลองเบิ่งตัวนี้ โอ้ได้มาได้มาฮอด
มื้อแล้ว
โอ้ ได้มาฮอดสแต็กแดกตับแล้วก็ต้องกินตัวนี้เมนูนี้ครับ
อืม
อืมเพิ่นจัดไว้ให้โอ้ย ผมว่ามันต้องใส่ถ้วยใหญ่ไหม
ถ้วยใหญ่กว่านี้เนาะ อืมยังคุยแซ่บ
อืม
ขมอีกปะ
ตับหวาน ขม
ขมอีกเนาะ
โอ้ พี่แล้วตัวพี่แล้วมันคัก คือว่าเนาะแนวมัก <laughs> แนวมักเนาะ จักสิกินอิหยังแหน่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเอา ขอเอาตัวนี้เด้อ ตัวนี้เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวน้องใส่น้ำจิ้มถ้วยใหญ่มาก
ผมสดเลยได้นี่
เอาเอาสดเลยอาจารย์
โอ้ขมดีพี่น้อง
มันข้นมันข้นพด
แม่น แซ่บแซ่บพี่น้อง
อาจารย์สบายดีเนาะครับบ่ได้
ครับผม
บ่ได้เจอกัน
สบายดี
กับบ่โดนมาไหนเนาะ
จักเดือนแล้วครับ
สองสามเดือน
ประมาณ เพราะว่า ไปล่าสุดไป จุค่าเขียง
เหลืองเอิมเติม ติดเหลืองเอิมเติม
เรื่องเต็ม เออ
เอาเป็นขวดมาเลย
อืม
ขวดขวดเย็นเย็น หืม
อืม เสียงพลังรถบ่ อืม
สองสามมื้อมานี่น้ำท่วมรังสิต
บ่
แต่ตอนอาจารย์มาฮอดมื้อมันบ่ท่วม
อืม
ครับ
โอ้แซ่บพี่น้องจักสิกินเมนูหยัง หลายเมนูคัก
จะมีเมนูอื่นนำมีเป็นร้อยแล้วนะอาจารย์
โอ้
เมนูทางอื่นนำ
แก้คาวจ้ะ
อืม
ใสติ่งลิง
อิหยัง
น้ำเปล่าบ่ครับโว้ย
มาเฮ็ดคือแนวแก้คาวแท้เนาะหาเอ้ย
น้ำ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอืมเอา
น้ำเปล่าน้ำเปล่าเพิ่นเฮ็ดเย็นยายเพิ่นเดินงาน
เป็นไงโอ้ลาบเทาก็แซ่บจุก็แซ่บบาดนี้เบิ่ง
อืม
เป็นเขาเอิ้นหยังเกาะเวลาเพิ่นไปจังหันเราต้องกินให้ครบทุกเมนูเดะ
ครับ
บ่ซั้น
อืม
แม่ออกสิน้อยใจ อืมโอ้โอ้เมนูนี่ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลย
แม่นบ่อาจารย์
แม่นผมบ่เคยกินเลยอยู่บ้าน
มันคือยังเห็นเอาอันนั้นไอ้อันนั้นสแตน้อยบ่คือมันกินผมเบิ่งไหม
อืม เทา แม่นบ่
แม่นบ่อืม
อืม
กินบ้านปกติเพิ่นสิใส่หมูนิดนึงให้มันแบบมีแนวหยำ
อ๋อมันสิมันสิยำแบบ
จุดๆๆอืม
อืม
ของอีสานเฮาพี่น้องครับมันเหมาะกับการกินกับข้าวเหนียวเด้อ
แม่น
บางคนไปกินกับข้าวเจ้ามันผิดประเภทเลย
บ่แซ่บ
เพราะว่าข้าวเหนียวเรามันมีความหวานมันสิบ่บ่คนละรสชาติกับข้าวเจ้าอย่างก้อยเนี่ยต้องกินกับข้าวเหนียวเด้
อืม
จั่งซี้กินกับข้าวเหนียวเบิดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
นอกจากต้มจั่งซี้ครับ
อาหารมัน
กินกินกับข้าวเหนียวพี่น้องโอ้ยนะ
เหนียว โอ้ ย ใช่ล่ะพี่พี่
อืม
เอาสดกับตัวนี้บ่ได้ครับเพราะว่าตัวนี้มันติดไอ้
ไข่ผำ
ไข่ผำแม่น
อืม
มันสิติดจักหน่อยเอ้าคือบ่อาจารย์คือบ่ลง
เอาเลยครับเอาผมนั่งกินจุกับไผก็บ่แซ่บส่ำกินกับอาจารย์เดะเพราะว่ามัน
อืม
จั่งใดล่ะมันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เรานั่งตอนเราไปครั้งแรกอยู่ทุ่งนาอาจารย์โชคเอาแจ่วใส่ถ้วยให้จักบาทแหน่เอาแจ่วมาใหม่
เจอกันครั้งแรกอยู่ทุ่งนา
ครับนัดไปเอา
พากันหอบหอบโต๊ะ
ครับ
บ่หยังไปตอนมันสิมืดเนาะ
แม่น
ไปฮอดค่ำ
สองปีที่แล้วอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับโอ้แต่ว่าก็ม่วนเดะ
อืมโอ้มันได้ธรรมชาติ
คือหมายความว่า เราได้ไปหม้องธรรมชาติแบบธรรมชาติบ้านบ้าน
อยู่นี่ก็มีนกมีหยังมีตัวนั้นตัวนี้ก็หลายครับ
อืม
มันถามเป็นธรรมชาติคนละแบบเนาะ
แม่นคนละแบบ ของผมมันอยู่ทุ่งนาเนาะ อันนี้มันเป็นเหมือนคลองบ่ครับ คลองน้ำ
ครับ
โอ้ เพิ่นปลูกปลูกบักนาว
อืม อืม
โอ้ แต่ว่าอันนี้ก็แซ่บเดะ
อืม
ว่าจั่งซี้
อืม
โอ้ย โอ้ แบบ
บ่คิด
แบบสีกผ้าอ้อมใส่ไหม
บ่คิดบ่ฝันพี่น้องเอ้ยว่าจะกินข้าวกับบ่าวท้าวมามากินอยู่พี่บ่คิดบ่ฝัน
อื้อฮือ
เพราะว่าบ่เคยเห็นบ่าวท้าวออกออกจากนอกบ้านเลยคน
<laughs>
อีหลีอันนี้เอาเนื้อเราไปหั่นไหมเอาเอามาหั่นที่นี่
อืม
โอ้ยน้ำจิ้มมันต้องถั่วใหญ่ๆสดของบ่าวท้าวเนี่ยนี่
อืม แซ่บ อ้าว
ภรรยาอาจารย์รับปริญญาจากอยู่ไสครับ
ไอ้ อยู่ราชภัฏ
อ๋อเรียนทางพุ่นแต่มารับอยู่พี้แม่นบ่ครับ
อยู่ราชภัฏนครปฐม เพิ่นจบไอ้สวนดุสิต
อ๋อ
ครับ แต่ไปรับ <laughs> อยู่ราชภัฏอะ
อ๋อ
ครับผม มื้อวานมาซ้อมอยู่นี่ อยู่สวนดุสิตครับ
ครับ
โอ้ อื้อฮือ
อืมคันว่างๆสิพาเที่ยวมันคือสิบ่มีเวลาเนาะแม่นบ่
โอ้ เวลานี่หายากครับ
แม่นบ่ครับมาแล้วก็รับกลับเลยแม่นบ่
<laughs> แม่น แม่นครับ เพราะว่าแล้วก็ต้องไปเฮ็ดงาน
อ๋อ
วันอังคาร
อืมบ่ได้ต้อนรับหยังเลยมีเวลาสิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตอนแรกว่าสิคงสิเฮ็ดหมูให้อาจารย์น้อล้มหมูเขาเจ้าผมก็เบิ่งว่าโอ้อ้ายว่าเวลาคือสิบ่นะอาจารย์เพิ่นสิฟ้าวก็เลยได้เอ้ามากินอยู่ร้านนี้เนาะถ้าคิดไว้เดะตอนแรกว่าสิพาไปกินอั่นอิหยังเกาะโอมากาเสะบ่ที่เขาเอิ้นทีละคำแหมื
อืม บ่เป็นหยังครับ ครับ อ ม
อ้ายก็เลยผมก็เลยบอกว่าโอ้คันโอมากาเสะนี่อาจารย์คงสิบ่ท่าโดนบ่ซั่วสิได้กินแต่ละคำซั้นดอกมันมาทีละคำนะคำน้อยๆแหม
โอ้ย โอ้
สิบห้านาทีจั่งได้กินคำหนึ่งฮ้วย
โอ้ย
มันสิแม่นบ่
<chuckles>
<laughs> ก็เลยเอ้ามาเรือนเราบ้านเรานี่ล่ะวะ
อืม
ก็เลยว่าจั่งซั้นอืม
อืม โอ้ อาจารย์มาซดนำกันไหม
ได้ครับผมกินตลอดอืม
ซดแซ่บๆนำกัน เบิ่ง โอ้ย ผมกินโลดเด้อนี่เด้อ
จัดเลยเด้อครับ
โอ้ย แน่คือลงไวแท้ อื้อ
เอาโลดอืม
โอ้ พี่น้องมันส่วนตับ
อันนี้มันเผ็ดใส่กันเลยเด้
ฮะ
สูตรก็คือปั่นใส่กัน
อืม
ข้าวคั่วพวกหยังอะ
อือ ๆ ๆ
แต่คันบ้านเรานี่ก็คือชงชงปั๊บปั๊บปั๊บ
แม่น
อืมอืม
อืม แซ่บอยู่ตัวนี้
อืม
อืม
ขี้ริ้วก็ต้องเป็นดำเด้พี่น้อง คันเป็นขี้ริ้วขาวมันสิคนละแบบเลย
แม่น คนละแบบ
คนละอารมณ์เลย มัน
แม่น
มันเขาเรียกเขาฟอกมาเนาะ มันก็เป็นคนละอย่างกัน อืม
ผมดื้อแต่ฝั่งนี้เด้อผม <laughs> ข้างนี้กินกับบ้านๆกับตัวนี้
เอาขาดหิน ครับ
มันสิอิ่มก่อน <laughs> มาร้านทั้งที่ต้องซอยจุเนาะ
แม่นครับอาจารย์
อืม เพราะว่าก่อนสิมาเป็นร้านนี้ก็ อาจารย์ไปถ่ายนำ นำร้านอาหารเนาะ
แม่นครับ ไปหาอาจารย์ อาจารย์พบกรพร้อมเดะ
อืม
อืม
ครับ
คือเราไปหาพี่หาน้องไปรีวิวแล้วบัดนี้สิ่งที่เราดีใจก็คือว่าเจ้าของร้านแต่ละร้านข้างทางอะโทรมาหาเรา
ครับ อา ๆ
พี่ขอบคุณหลายหลายเด้อ ตั้งแต่อ้ายไปรีวิวนี่คนมากินร้านหนูจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
หนูได้มีเงินส่งพ่อส่งแม่
อืม
มันเป็นความภูมิใจนะอาจารย์
ครับ
เราก็ อุ๊ย การที่เราไปรีวิวร้านพี่ร้านน้องมัน ร้านเล็กร้านน้อยมันก็เป็นสิ่งที่เราได้
ครับ
ได้ส่งเสริมกัน ก็เลยมาคิดว่าเอ้า
อืม
น้อง น้องสาวก็เลยมาบอกว่าอ้ายคือบ่เปิดเอง เมียก็บอก
อืม
น้องเขยก็บอกว่าเปิดเองเพื่อให้พี่ให้น้องเขามีงานนำ
งานทำ อืม ๆ ๆ
น้องน้องนี่ก็เป็นน้องในวงช่วงแรกแรก นางรำพร้อมดนตรีช่วงโควิดบ่มีงาน
ครับ ครับ
นั่นล่ะก็เลยลองซัดเบิ่ง เป็นรับความเมตตาจากพี่น้อง
ครับ
เพิ่นเมตตาเรา
อืม อืม ก่อนสิมาเป็นร้านสะแตกแดกตับนี่ก็ไปมาทั่ว
ไปมาทั่วครับ
เว้าง่ายง่ายว่าไป เขาเอิ้นว่าไปหาประสบการณ์
หาประสบการณ์ไปหาเบิ่งวิธีการ
เพื่อสิ แม่นครับ
แต่แรกแรกก็เปิดอยู่เรือนก่อนเดะ ตำ เอ่อ ภรรยากับน้องสาวตำกันสองคนขายออนไลน์
อืม
คือลองเบิ่งก่อนนั้นนะว่ามันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะครับ
ขายอิหยังครับที่แรก
ตำบักหุ่งนี่แหละครับ ตำบักหุ่งในหมู่บ้าน
อือ ๆ ๆ
ช่วงนั้นบ่มี มันบ่ได้ไปไสแบบงานก็บ่มีเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็เลยขายออนไลน์ให้ ไลน์ แมน ไลน์หยังมารับแหมครับอาจารย์ จั่งซั้นล่ะ
อืม ครับ
ขายได้อยู่หลายเดือน เพิ่นก็เลย เอ้า หาหม้องว่าซั้น นั่นล่ะครับ ก็พอได้มีหม้องทำมาหากินครับอาจารย์
ครับ
ให้พี่ให้น้องได้มีงานเฮ็ดแล้วก็ให้พี่ให้น้องมาหาได้อยู่หม้องนี้เด้อจั่งซี้ล่ะครับ ยามมื้อแลงก็ร้องเพลงกันอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
<laughs> เด็กน้อยเรา
เออแม่น บรรยากาศมันเหมาะ
ร้องปะหล่องไปแล่งกันอยู่นี่ล่ะครับ
<laughs> โอ้ บ่าวท้าวกินอย่างเดียวเลยพี่น้อง แซ่บ ข้าวร้อน
ครับ
เบิ่ง ติ๊บบักใหญ่ โอ้ย คักหลาย เบิ่ง ปิดไว้นี่ก่อน กินตัวพี่เด้อบาด เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอ้ย เนี่ย
อืม
ยำนี่มันสิแบบกรุบกรุบเลยเดะ
อื มสะอ่อนเนาะ
เอาใส่ โอ้ย อืม
นะ
อืม อืม โอ้ฮ้อน <laughs> ฮ้อน โอ้ ครับ
น้ำน้ำน้ำ
หือ
น้ำนะ เอา
อ้าว
สาธุ
จักสิกินหยังแหน่เนาะหลายอย่าง โอ้ย อืมลาบเทานี่ก็แซ่บพี่น้อง
ต้องใส่บักหอยเนาะยังมีแนวหยำนะอาจารย์เนาะ
หอยขม
อืมมันขมจะมีแนวหยำ อืม
อืม แกงผำแกงน่องงัวโอ้แซ่บ ซุอย่าง ผิดแต่ว่ามื้อนี้มัน แดดมันร้อนพี่น้องมันอ้าว
อืมเอา
อืมมันอ้าว บรรยากาศมันอ้าว เพราะว่าบ่แม่นบรรยากาศยามมื้อแลงเดะ <laughs>
มันเอามัน มันบ่ได้อิน
เออมันบ่ได้ยินมันอ้าว
มันออก
อืม นึ่งปลาลวกผักนี่ก็ แซ่บอยู่แต่ว่า เห็นตัวสิ
บ่เข้า
อืม
ปลากับเนื้อเนาะ
คือ งาน คือได้กินตัวนี้ คือมันก็ต้องไปไปไปทางจั่งซี้
ครับ
แม่นตัวนี้เพราะหยังหนึ่งปลาปลาแดกกับพวกจั่งซี้มันสิ
อืม
มันสิขัดกัน <laughs> ครับ
อืมอืมอืมผัดกันงางเด้อ
แม่นแต่ว่านี่คือเมนูถือว่าเป็นเมนูเมนูเด็ดของร้านนะครับที่ที่ ที่อาจารย์เพิ่นเอามานะครับเป็นมันมานำเสนอโดยเฉพาะตัวนี้ นะครับ จุเนื้อนี่ อ่าจุเนื้อโอ้แต่ว่าเนื้อเพิ่นบ่เหนียวเดะ
ครับอาจารย์
นี่นี่ บ่เหนียว พอดีแบบเนื้อมันสดๆเลย
คันคัน คันเมนูอื่นก็มีอยู่ครับอาจารย์เมนูทั่วไปก็มีคือกันครับผู้ใดคันกินเนื้อบ่เป็นกินปลากินไก่แกงไก่หน่อไม้ส้ม
อ่า
พวกเอ่อแกงปลากดใส่ผักกะแยงพวก
อืม
พวกปลาพวกไก่ก็มีเบิดนะครับ
อืมๆ
ไก่ทอดคอหมูย่าง
ครับ
พวกย่างพวกหยังก็พอมีอยู่ครับ
เนื้อเหมือน คือเวลาเรายำ เหมือนมันหมักมาเลย
อืม
อืม แซ่บ เอ้า
อืม
หลายอย่างหลาย <laughs> อิ่ม เอาเนาะ ก็แซ่บๆทุกเมนูนะครับ ถึงเมนู แต่ว่าบ่าวท้าวนี่คือคักคือเมนูนี้
อืม
อ่า รองลงมาก็มีแกงไข่ผำลาบเทา
ครับ
อ่อมน่องงัว กับปลาแดกนี่ก็คือจ้ำกินกับพวกจั่งซี้มันสิ
มันบ่เข้า
บ่ค่อยเข้ากัน
ปลาแดกกับไอ้เนื้อเนาะ
นะครับแม่น ก็คือมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวมาเยี่ยมยามกันใหม่
ครับอาจารย์
นะครับก็ขอบคุณอาจารย์อิฐนะครับที่
ขอบคุณอาจารย์มากๆที่แวะ แวะมาคราวเดียวก็ดีใจแล้วครับ
อ่า ครับผม
โอ้
จัดต้อนรับให้จัดจุจัดเมนูเด็ดของร้านมามาให้นะครับ มาให้ชิมให้ให้กินนะครับ
ครับ
ถือว่าเพิ่นก็บอกง่ายๆว่าเป็นเป็นอ้ายชายซะ
ครับ
<laughs> เนาะไปมาหาสู่กันนะครับ
ครับ
ปีละเทื่อได้เพิ่นไปหาบ่าวท้าวบ่าวท้าวบ่ได้มาจักเทื่อ อ่ามีโอกาสได้มาก็เลยมาแวะนะครับ
ครับ
มาแวะกินข้าวอ่ามาแวะเว้าง่ายๆว่าก็อยากมาแต่โดนแล้วนะครับ ช่วงโควิดเนาะ
ครับ
สถานการณ์โควิดมัน
ครับ
มันมันบ่ซาช่วงหลังมามันซาแหน่เปิดแมสได้ไปหันมานี่ได้ก็ถือโอกาสมาแวะนะครับเนาะพี่น้องก็มาแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องบางท่านเพิ่นอยากให้มานะครับก็มาหาอาจารย์อิฐเรียบร้อยนะครับเนาะก็ฝากพี่น้องคือเก่านะครับคลิปนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้ เสียดายคันมีเวลานี่สิพาอาจารย์ไป